เอ้ย ไปจับโปเกมอนที่ห้องแล้วเปล่า ผมจำได้เลยมันมีปิดเทอมหนึ่งอะ ที่เราแบบอยู่ใน hoodie ตัวเดิมทั้งปิดเทอมอะซึ่งปิดเทอมมัน3เดือนนะพี่ เราอยู่ใน hoodie ตัวเดิมทั้งปิดเทอมเรานั่งอยู่หน้าคอมแบบไม่ทำอะไรเลยแล้วก็เล่นเกม ยิ่งช่วงเนี้ยผมมันจะเป็นช่วงที่ผมเดินสายโปรโมทหนังบ่อยด้วยแล้วผมได้ไปหลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรามาเล่นเกมแบบอยู่กับที่ไม่ได้แล้วเราก็เลยมันหลัง ๆ เราเลยมาเล่นเป็นเกมโทรศัพท์ ยิ่งนี่เลยครับ Pokémon GO คือมันรู้สึกว่า มันทำให้เราได้แบบ ได้ explore ในสถานที่ต่าง ๆ ด้วย เพราะว่าอย่างล่าสุดอะผมไปโปรโมทบุพเพที่อินโด แล้วผมลองไปจับที่อินโดดู ไปจับโปเกมอนที่อินโดดู เอ้ยแล้วมันมีเยอะมากด้วย แล้วผมรู้สึกว่าแบบเนี่ยมันเป็นความเจ๋งตรงที่ว่าเราแบบเราอยู่ที่ไหนเราก็เล่นได้จริงๆอ่ะมีช่วงหนึ่งที่ผมก็หายไปเหมือนกันด้วยเรื่องแบบการงานการเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยผมก็กลับมาแล้ว ผมก็เล่นโปเกมอนมาตั้งแต่เกมบอยแล้วนะ ที่ตอนนั้นแบบโปเกมอนมันยังเป็น 2D อยู่เลยอะสมัยก่อนแล้วมันหนุกมากแล้วมันดังมาก มันดังแบบ crazy จนถึงทุกวันนี้พวก merchandise โปเกมอนมันก็ยังแบบแพงอยู่เลย มันยังแพงแบบมาก ๆ อยู่เลย ตอนนู้นแรกสุดที่ Pokémon GO มันเพิ่งออกมา ผมก็เล่นแบบ บ้าคลั่งอ่ะ คือช่วงนั้นอ่ะมันจะเป็นช่วงที่เราอ่ะจะต้องไปโรงเรียนเช้าขึ้นกว่าปกติ ซึ่งจะเป็นช่วงที่แบบพ่อแม่จะงงมากนะว่าแบบไอ้ตื่นเช้าไปโรงเรียนเหรอทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย Pokémon GO ทำให้ผมอยากตื่นเช้าไปโรงเรียน อยากมาเช้าเพื่อมาจับโปเกมอน พักเที่ยงก็รีบวิ่งออกมาจับโปเกมอน เรายิ่งเฉพาะวันศุกร์ ต้องมาสยาม ผมจำได้เลยช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่เราพอเรานั่ง BTS มาแล้วแบบทุกวันคนเยอะมากแล้วแบบมันเหมือนมีดาราเกาหลีมา แต่ไม่ใช่อะมันคือแบบตัวโปเกมอนอ่ะแล้วจริงๆแถวๆเนี้ยเอมบ s ซีชิดลม เมอร์คิวรี่ก็ด้วยพี่สาวผมเรียนอยู่มาแต่เมอร์คิวรี่อยู่ข้างๆแล้วบางทีผมอ่ะผมต้องไปรับพี่สาวอย่างเงี้ยถึงเมอร์คิวรี่แล้วเจอแต่เด็กมาแต่แบบทุกคนจับโปเกมอนกันอยู่ เราไม่สนใจสาวๆเราเอานี้ก่อนเราก็ชาฟุบ3ดาวสาวๆช่างมัน <laughs> แล้วตอนนั้นเซ็งมากที่ว่า เราแบบเราจะชอบจับแล้วเพื่อนจะชอบได้ตัวนู้นตัวนี้แล้วแบบอยากได้แล้วแบบเพื่อนมันมี2ตัวแล้วอะขอตัวนึงได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ได้แล้วนะพี่ เดี๋ยวนี้ trade โปเกมอนได้ผมแบบ ขอบคุณ Developer มากๆอ่ะผมรู้สึกว่าโอ้โหคุณทำสิ่งนี้มานี่คุณแบบตอบโจทย์สุดๆ ครั้งแรกที่มันเหมือนมันทำให้เราคนเรามันสามารถ connect กันได้อยู่แล้ว ตอนนี้มันแบบ connect กันเข้าไปอีกต่างประเทศต่างเมืองไกลแค่ไหนก็ connect กันได้ซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โปเกมอนทำได้ดีมากๆนะทำได้เก่งมากๆเพราะว่าแบบตัว merchandise หรือการ์ดหรืออะไรของโปเกมอนมันไม่เคยราคาตกเลยมันแบบขึ้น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 คือปกติเกมที่เราเล่นกันปกติมันก็จะเป็นเกมที่มันจะทำให้เราหลุดเข้าไปในเครื่องอะแต่อันนี้มันทำให้เราออกไปใช้ชีวิตมากกว่าโดนดูดเข้าไปอยู่ในเครื่องอยู่ในหน้าจอแล้วบวกกับว่ามันสามารถ connect กับคนอื่นๆได้คือมันทำให้เรานอกจากแค่ก้มมันทำให้เราต้องเงย ขึ้นมามันทำให้เราแบบมันมากกว่า just a game อะมันมากกว่า just a program in a phone หรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบมันมากกว่านั้นจริงๆ แล้ว ทุกเพศทุกวัยเล่นได้ ผมรู้สึกว่าโควิดเนี่ยทำให้เราเห็นมากมากเลยนะว่าแบบการ connect กับคนมันสำคัญขนาดไหนอะการแบบการได้ออกไปใช้ชีวิตการได้ออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยมันแบบมันดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยพวกเรา take it for granted มานานขนาดไหนอะไรเงี้ยแล้วแบบผมรู้สึกว่าจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เหมาะมากๆด้วยความที่ทุกอย่างมันซาไปหมดแล้วด้วย เราได้แบบออกมาใช้ชีวิตกันอีกรอบนึงเราได้ออกมาทำทุกอย่างออกมา connect กันอีกรอบนึงแล้วแบบมีสิ่งเนี้ยที่จะทำให้ทุกคนได้เหมือนแบบกลับมาใช้เวลาร่วมกัน แล้วแบบทำอะไรแบบสนุกสนุกด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เขาก็อัปเดตอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันแบบพัฒนาให้มันดีขึ้นทั้งตัวระบบ AR อะไรมันก็แบบน่ารักอะอย่างทุกวันนี้มีแบบแฟชั่นเป็น fashion week ก็จะมีแฟชั่นโปเกมอนนะแบบโปเกมอนใส่แว่นดำโปเกมอนใส่หมวกแล้วถ้าเกิดหมด week นี้ไปก็คือคุณไม่มีคุณหาไม่ได้อีกแล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดใครจับได้ก็คือจะมีไปแบบเป็นตัว rare item ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆผมเชื่อนะใครใครที่เพิ่งเริ่มเล่นอะ ลองแบบเจอตัวอะไรจับไปก่อนแบบคุณจะ enjoy กับสิ่งนั้นมากๆนะแบบผมรู้สึกว่าแค่แบบได้แบบจับได้ collect ได้เก็บ XP ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออสิ่งนี้แค่นี้ก็หนุกแล้วอะหรือว่าถ้าเกิดใครแบบที่เล่นไปแล้วโปรหน่อยอยากกลับมาเล่นอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ย raid มันสนุกนะแบบการแบบไปบุกไปสู้กับตัวบอสอะไรเงี้ยเออมันสนุกมากแล้วมันได้ XP เยอะมากๆ เดี๋ยวนี้เขาแจกไข่เขาเปิดไข่กันแบบสุดๆ double XP เข้าไปถ้าเกิดคุณแบบ double XP แล้วไป raid อีก โอ้โห เวลขึ้นแบบว่าปั๊บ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  แต่ละประเทศเขาจะมีเหมือน Safari Zone นะครับผม มันจะเป็นเหมือนเออเป็นแบบสมมุติว่ามีพื้นที่กว้างๆ มีแบบมี park มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราไปจัดงานโปเกมอนตรงนั้น แล้วก็จะมีเหมือนแบบโปเกมอนพิเศษตรงนั้นที่ให้ทุกคนได้ไปจับกันได้ แล้วก็จะมีที่โซนให้ถ่ายรูปเป็นโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบทั้งครอบครัวไปเล่นกันเลยนะ มีแบบมีเด็กน้อย คุณพ่อคุณแม่ไปจับโปเกมอนกัน คุณปู่คุณย่าไปปั่นจักรยานจับโปเกมอนกันอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นเหมือนแบบเป็นแบบ festival ยิ่งใหญ่ที่เราเห็นเหมือน music festival หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบมันมี Impact ต่อคนเบอร์นั้นจริง ๆ นะ <laughs> ไม่คือจริงๆผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมแหละครับผมด้วยความที่พอเราออกมาแล้วอะทีมงานทุกๆคนส่วนมากแบบ 99%ของเรายังเป็นคนคนเดิม แค่ไม่ได้อยู่ภายใต้ชื่อแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปหลัก ๆ เลยคือการตัดสินใจทุกอย่างมันกลายเป็นเราคนเดียวแล้ว <coughs> เราต้องคอยดูทุกๆอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเนี่ยแหละครับคือความยากที่เราเพิ่งมารู้ว่าแบบโอ้โหรายละเอียดมันเยอะมากว่าแบบมันมีแบบเล็ก ๆ น้อยๆให้เราไม่เคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ยว่าหลังบ้านเขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยครับผม ปัจจุบันมีหนังบุพเพสันนิวาสภาค 2 ครับผม เดี๋ยวปีหน้าจะมีละครกับช่อง 3 ครับผม ชื่อเรื่องว่าโลกหมุนรอบเธอครับผม ทุกวันนี้กำลังทำเพลงอยู่ด้วย ก็พยายามจะให้ปล่อยภายในปีนี้ครับผม แต่ว่าด้วยความยากที่ผมบอกมาทั้งหมดนั้น <laughs> ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ สำหรับคนที่อยากไปเล่นหรือใครที่เคยเล่นแล้วอยากจะแบบโหลดกลับมาตอนนี้ก็ยังมันยังอยู่ที่เดิมนะครับผมทั้งGoogle Play แล้วก็ App Store นะครับก็กลับไปโหลดกันเข้ามาได้ เดี๋ยวนี้เขา support เป็นภาษาไทยแล้วด้วย ยิ่งแบบ ทำไมจะไม่เล่นดีกว่า ผมไม่รู้ไม่มีเหตุผลอะไรแล้วอะเผื่อไม่แน่นะเราอาจจะแบบ จับไปจับมาเดินชนกันเจอกันอุ้ยฮัลโหลไปจับตัวต่อด้วยกันไหม